เอาเลยครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาเล่นคลาสใหม่ เราจะมาเป็นเชฟ เปิดร้านอาหารกันครับทุกคน เรามาดูกันที่คลาสเชฟนะทุกคนนะ เราจะได้นี่เลยครับ อุปกรณ์ทำอาหารสำหรับคลาสนี้เท่านั้น แต่ว่าผมไม่รู้นะว่าคลาสอื่นจะสามารถ craft ได้หรือเปล่า แต่ก็นั่นแหละสำหรับเชฟเราจะมีมาเลยครับ แล้วเราก็จะมีสูตรอาหารด้วยครับ1เล่มนะ อันนี้เลเวล1นะครับ เราสามารถที่จะ craft อาหารใหม่ๆได้ครับ ซึ่งจะทำให้เราได้โบนัสเสริมมาด้วยนะครับเลเวล2กับเลเวล3นี่ก็คือเราจะปลดล็อกสูตรอาหารเพิ่มขึ้น2สูตร โอเค ผมอัพเลเวลอาชีพมาครบ3แล้วครับ ผมพร้อมที่จะเปิดร้านอาหารแล้วทุกคน เราเกิดมาพร้อมกับสูตรอาหารครับ นี่คือสูตรอาหารของเราทุกคน โอเค ใช้เลยครับ โอ้โหอุ้ยมัน craft ได้หลายอย่างเหมือนกันนะเนี่ย seafood chowder pumpkin soup ซุปฟักทองครับ โอ้มีสเต็ก มีบาร์บีคิวซี่โครง น่าสนใจมาก มีเค้กแครอทด้วย มีจาโอเจลลี่ด้วยครับโอ้ต้องมีการตกปลาด้วยเนี่ย โอเค เป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือผมจะสร้างร้านอาหารเลย เราจะไปซื้อเฟอร์นิเจอร์จากพ่อค้าครับ มาทำเป็นร้านอาหาร และผมจะมีทุกเมนูเลยครับสำหรับร้านของผม เอาล่ะ เป้าหมายค่อนข้างจะยิ่งใหญ่นะทุกคนนะ แปลว่าผมจะต้องทำทุกอย่างเลยนะเว้ย ผมจะต้องไปตกปลาด้วยเมื่อกี้ มีเมนูปลา แล้วก็ต้องไปล่าแมมมอสด้วยมั้งเห็นมีซี่โครงอยู่ ไหวอยู่ครับ ไหวอยู่ แล้วเราก็ได้หม้อมาเลยเว้ยทุกคนครับ หม้อนี้ผมวางตรงไหนดีวะเดี๋ยวผมขอคิดแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะให้ตรงนี้เป็นร้านอาหารของผมแล้วกัน ฉะนั้นผมจะวางหม้อตรงนี้ โอเค ข้อดีก็คือเราเกิดมาพร้อมหม้อไว้ทุกคน เราสามารถเอาแครอทเนี่ยมาใส่หม้อได้เลย ทำซุปได้เลยครับ โอเคทุกคนตอนนี้ผมสามารถทำสเต็กได้เว้ย ตามสูตรนะครับ เราต้องใช้สเต็ก1อันนะครับ แล้วก็อะไรก็ได้2อัน จัดไปดิ ใส่เข้าไปครับ มันจะต้องออกมาเป็นสเต็ก เอาได้สเต็กจริงๆครับทุกคน โอ้โห สุดยอดเลย เอ้ย ดีว่ะ มันเพิ่มความหิว150เลยนะ เยอะมากครับ ผมจะพกไว้กินนะครับ ต้องรอกินตอนที่แถบอาหารเนี่ยเหลือน้อยๆครับ ตอนนี้ผมยังไม่เจอปืนเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะต้องหาปืนหน่อยครับ เพราะว่าเราจะต้องเอาไว้กันโจรที่บ้านด้วย ตอนนี้ขวานของผมยังเป็นขวานกากอยู่เลยครับ เรายังไม่เจอขวานดีเลย ตัดต้นไม้นานมากๆ แวะเก็บเบ็ดหน่อยครับ เดี๋ยวเราจะต้องตกปลามาทำอาหารกันด้วยทุกคน ร้านอาหารของเราต้องมีเมนูครบทุกเมนูนะ เราได้ปืนลูกโม่เลยครับ แต่ว่าเราก็ต้องประหยัดกระสุนกันหน่อยนะทุกคนนะ เพราะว่าเรามีกระสุนน้อยมากๆครับตอนนี้ เราได้เสื้อหนังครับ โอเค ของเต็มกลับบ้านก่อน ผมก็ยังไม่ได้ขวานเลยนะเว้ย ขวานดีเนี่ยผมยังไม่ได้เลย แคมป์ไฟเราเลเวล 5 แล้วตอนนี้ คืนนี้โจรมาว่ะ ผมต้องวางกับดักแล้วครับ 2 อันพอ วางไปแถวนี้ โอเค ตรงนี้ครับ เยี่ยมเลย ล่อมันมาโดนกับดักไปก่อน โอเค แล้วก็มาโดนตรงนี้ ไม่โดนด้วยตีแม่งเลยครับ และพรุ่งนี้เช้าลุงขายเฟอร์นิเจอร์จะมาครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อ ผมบอกเลยว่าสิ่งที่เราต้องซื้อเนี่ย น่าจะมีเยอะมาก โต๊ะเก้าอี้ได้ใช้แน่นอนครับ แล้วก็ต้นมงต้นไม้เอามาตกแต่งได้ใช้แน่ มีเยอะแยะมากมายแน่นอน โอเค ลุงมาแล้วผมไปเลย นี่ดีเลย โต๊ะไม้แบบสี่เหลี่ยมครับ เอา ดอกทานตะวันเอาไปสักอันปะ แล้วก็ถังน้ำเอาด้วย เก้าอี้แคมปิ้งสีเหลืองเอาไปด้วยปะ จริงๆผมอยากได้เก้าอี้ไม้นะ เก้าอี้ไม้แบบเนี้ย แต่ว่ามันอาจจะไม่มา เราซื้อเก้าอี้แคมปิ้งไปก่อน เปิดกล่องครับ ผมอยากได้ขวานจังเลย เยี่ยมสุดๆ กูมีขวานใช้สักทีครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเอาโต๊ะกลับไปจัดวางที่บ้านแล้วนะ ได้เท่าไหร่ก็รีบไปวางไว้ก่อน ตอนนี้เราทำอาหารกินไปมั่วๆก่อนทุกคน เรามีเนื้อมีผักอะไรก็ใส่ไปก่อนครับ ประทังชีวิต เดี๋ยวเราเริ่มตั้งตัวได้เราก็ค่อยปรุงอาหารให้มันเป็นเมนูที่ดีกว่านี้นะ ตรงเนี้ยผมจะทำเป็นที่ปรุงอาหารเว้ย แล้วก็เดี๋ยวจะมีโต๊ะวางอุปกรณ์นะครับ คนขายจะอยู่ตรงนี้นะครับ เลยออกมาตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าลูกค้าเลย เดี๋ยวผมวางโต๊ะให้ลูกค้าก่อน วางเก้าอี้ไปก่อน มีแค่เก้าอี้แคมปิ้งเนี่ยก็ใช้ไปก่อนนะ มีทานตะวันด้วยอันนึง วางไปก่อน โอเค เอ้ย อันนี้ถือว่าเปิดร้านได้แล้วนะเนี่ย นะครับ โอ้ นี่ลูกค้ามาก็จะมากันได้2คน รับลูกค้าได้แค่2คนครับ ร้านเพิ่งเปิด เฮ้ย สุดยอดนะ ใช้ได้อยู่นะ เราต้องขยันฟาร์มเรื่อยๆ เพื่อที่เราจะอัปเกรดร้านเราให้ใหญ่ขึ้นครับ ทุกคนซากเครื่องบินมันย้ายได้ปะวะ ซากเครื่องบินเนี้ยย้ายได้ปะโห ถ้าย้ายได้โคตรเท่เลยนะ เอาไปตกแต่งร้านนะทุกคนนะ แต่ผมว่าไม่น่าจะได้ครับ ซากเครื่องบินมันอาจจะเป็นสิ่งที่ใหญ่เกินไปหน่อย เราน่าจะต้องไปคราฟคอนด้วยด้วย เพราะว่าตามบ้านเนี่ยเราสามารถไปเอาโต๊ะมาได้อีกนะเว้ย เราจะไม่ต้องรอซื้อจากพ่อค้าอย่างเดียว น่าสนใจมาก แต่ผมจะต้องทำค้อนแล้วทุกคน โต๊ะ craft level 3ไปก่อน แล้วก็หม้อนี่เราไม่ต้อง craft แล้วเรามีหม้อที่ดีกว่าครับ เรดาร์ต้อง craft ด้วย เอามา เดี๋ยวเราต้องไปหาที่ทำค้อน ตู้เย็นต้องมีนะ เก็บวัตถุดิบเนาะ เก็บวัตถุดิบ เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นหลังร้านครับ หลังร้านอยู่ที่ผมวางไว้ก่อน โอเค ทุกคนอาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพเว้ย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำรั้วปิดตรงนี้ใช่ป่ะ ประมาณว่าปิดแล้วก็มีทางเข้าไปหลังร้านนะครับ หลังร้านเป็นที่เก็บวัตถุดิบต่างๆ เรดาร์เอามาตั้งไกลๆครับตรงนี้ สแกนหาทางตีเหล็ก อยู่นี่ครับ ลืมไปเลยว่าตอนนี้ผมมีไรเฟิลด้วยครับ คอยยังชั่วหน่อย จะได้เคลียร์หมาง่ายๆครับ นั่นไงมันเห็นผมจนได้ว่ะ อุ้ยโอ้โห3ตัว โอเคหมด ผมเปิดที่ craft ค้อนก่อน ไอหมาตัวนั้นมันจ้องผมแล้วนะเว้ย ไอตัวไกลๆอ่ะ ไอหมาบ้าน่ะ คืนนี้หลบที่นี่ได้ปะวะทุกคน มันกลางคืนแล้ว โอ้เพชรคูณ2มันกลางคืนแล้วแล้วผมยืนอยู่บนนี้พอดีผมต้องหลบตรงนี้แล้วว่ะผมไปไหนไม่ได้เลยครับหมาเกิดด้านล่างครับเยี่ยมเลยโอเคเช้ามาครับค้อนมา เยี่ยมทีนี้ผมก็สามารถที่จะเอาโต๊ะเก้าอี้จากที่อื่นเนี่ยกลับบ้านได้แล้วครับกล่องทองครับขวานแดงมา ไม่ใช่วะไม่เป็นไรเฮ้ยเค้กเอาไปด้วย ร้านอาหารต้องมีเค้กด้วย โอเคทุกคนพรุ่งนี้ลุงจะมาขายของอีกแล้วทุกครั้งที่ลุงมาขายของนี่ผมจะดีใจมากนะครับเพราะว่าเราจะได้โต๊ะมาเพิ่ม มาไหมไม่มาเหรอ มาสิโธ่ไม่มาได้ไงเนาะแต่มันอยู่ไหนเนี่ย มันอยู่ไหนอะแย่เลยครับในแผนที่มองไม่เห็นว่ะชิบหายแล้วมันมาที่ไหนวะเฮ้ย เอาดิลุงอยู่ไหนวะเนี่ยนี่ผมต้องเดินหาเลยเนี่ยแล้วกูจะเจอไหมครับเฮ้ยเดี๋ยวนะกูมองดีๆก่อน ในแผนที่ก็ไม่มี นี่รอโต๊ะที่นี่กลับได้ครับโต๊ะนี้ด้วยอันนี้ได้ไหมไม่ได้หัวหมาป่าเอาไปตกแต่งเอาหมดผมเอาหมดเอาอะไรได้อีก ไม่มีโต๊ะนี้เอาได้อีกโอ้โหโคตรดีเลยว่ะค้อนนี่มันโคตรดีครับเอาพรมไปแล้วก็ตู้ไปด้วยโอ้โหเอาทุกอย่างที่เอาได้ครับทุกคนตอนนี้ได้โต๊ะมาเพียบเลยทั้งโต๊ะยาวโต๊ะเหลี่ยมได้ทุกอย่างครับแต่ไม่มีเก้าอี้เลยทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะวางโต๊ะนะทุกคนนะ เคาน์เตอร์ครับมีด้านในนี้อีก โคตรเท่โคตรเท่เอานี้มา วางนี่ และก็อันนี้จะเป็นพรมผมเอาไปวางไว้ตรงอื่นก่อนรู้สึกว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ หัวหมาป่าด้วยโอ้โห แอบแอบไว้ก่อนอันนี้เป็นโต๊ะที่เราได้มาเพิ่ม วางเข้าไปเลย โอเคตอนนี้ก็หมดแล้วสำหรับเฟอร์นิเจอร์ที่เราไปขโมยมานะทุกคนนะอัพตัว craft เป็นเลเวล4แล้วก็สิ่งที่น่า craft เนี่ยคืออันนี้ที่ craft กระสุนอันนี้เดี๋ยวเราต้อง craft เดี๋ยวผมขอแวะบ้านแถวนี้ก่อนว่ามันน่าจะมีของให้ผมเอานั่นไงเมื่อกี้เห็นแล้วนี่เลยอันไหนเอาได้เอาหมดบ้านแถวนี้มีเยอะด้วยครับโอ้โหเพียบทุกคนผมบอกเลยนี่ไงวันๆขโมยเฟอร์นิเจอร์อย่างเดียวตอนนี้ ตอนนี้เราเอาเค้กมาเรียงไว้1อันทุกคนขายเค้กด้วยครับสุดยอดนะครับโอเคเดี๋ยวนะได้แล้วมาอีกได้มาหลายอย่างเลยวะ โอเคส่วนตู้เย็นเนี่ยเดี๋ยวย้ายก่อนตอนนี้ยังไม่สวยย้ายออกไปก่อน เยี่ยมครับนี่คือร้านครับทุกคน ทุกคนเดี๋ยวผมจะทำห้องครัวนะทำห้องครัวให้เสร็จนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มตามล่าวัตถุดิบเลยครับตกปลาหาฟักทองหาซี่โครงแมมมอสดูไม่ยากเท่าไหร่แต่ว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวผมต้องทำหลังร้านให้เสร็จก่อนทุกคนตรงนี้จะเป็นทางเข้าหลังร้านครับ นี่ทางเข้าหลังร้านเดินเข้ามาแบบนี้ ดูดีอันนี้คือตู้เย็นของเรานะเป็นที่เก็บอาหารนะครับวางไว้นี่เลยโอ้โหดูดีหลังร้านทุกคนโคตรเท่โอเควันนี้เดี๋ยวผมจะตกปลาแล้วกันเอาปลามาไว้เป็นวัตถุดิบครับ เราได้ปลามาจำนวนหนึ่งเอาอีกตรงนี้มีอีก นี่ครับเยี่ยมเลยมันต้องมีนี่ด้วยครับเชลฟ์ ชั้นวางของด้านในผมจะวางของตรงนี้อุ๊ย ติดต้นไม้วะ <laughs> ติดต้นไม้วะทุกคนแย่แล้ววะมีต้นไม้ต้นนี้ไม่ได้ไม่ได้เราจะให้ติดต้นไม้ไม่ได้ครับ โอเคแบบนี้ได้อยู่โอ้เราได้ฟักทองมาด้วยเรามีสูตรอาหารซุปฟักทองเยี่ยมเราเก็บฟักทองไว้ก่อนทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะต้องออกไปฟาร์มเลยครับเพราะว่าผมจะต้องการเหล็กเพิ่มนอกเหนือจากการที่เราเปิดร้านอาหารเนี่ยเรายังต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ด้วยนะเว้ยฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดผมไม่มีเหล็กเนี่ยผมก็จะไม่สามารถทำที่คราฟกระสุนได้นะครับและถ้าทำที่คราฟกระสุนไม่ได้เนี่ยร้านเราก็จะเจ๊งนะทุกคนนะเพราะว่าผมจะตายนั่นเองสู้ไม่ไหวนะครับโอเควันนี้ลุงมาทุกคนไม่เจอกันนานมันต้องมีเก้าอี้มาเพิ่มแล้วมั้ง โต๊ะไม้โอ้เก้าอี้เยอะมากเอาเก้าอี้ให้หมดเลยแหละ เห็นป่ะทุกคนถ้าเกิดผมไม่ซื้อเก้าอี้แคมปิ้งมาเก้าอี้ไม้มันไม่ค่อยมาขายเว้ยโชคดีที่ผมซื้อเก้าอี้แคมปิ้งนะเว้ยตอนแรกว่าจะออกไปฟาร์มสรุปไม่ได้ออกสักที ข้อเสียก็คือสีมันจะมั่วซั่วไปหน่อยครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไร เฮ้ยวางโต๊ะเบี้ยวจังวะกูอะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยตาเอียงวะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แก้ก่อนแก้ก่อน ทุกคนตอนนี้ผมสามารถรับลูกค้าได้เนี่ย2โต๊ะแล้วนะครับรับลูกค้าได้ถึง8คนเลยทีเดียวนะและนี่ผมมีชั้นวางของเรามาไว้สำหรับวางของขายไปตรงนี้ป่ะเนี่ยสรุปผมไม่ได้ออกฟาร์มอีกแล้ววะมันจัดร้านเพลินไปหน่อยดิ นี่ตรงนี้วางของขายได้อยู่เยี่ยมเลยตรงนี้เอาสำหรับลูกค้าที่แบบว่ามาคนเดียว อยากนั่งคนเดียวนะครับเดี๋ยวเราค่อยหาเก้าอี้มาให้เขานะ เยี่ยมครับเยี่ยมครับโอเคทุกคนวันนี้ผมต้องออกฟาร์มเลยครับผมจะไม่มีเหล็กใช้แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาแต่งร้านต่อเว้นแป๊บหนึ่งแต่สุดท้ายออกมาฟาร์มยังไงก็ขนเฟอร์นิเจอร์กลับบ้านอยู่ดีครับหนีไม่พ้นการแต่งร้านนะ ผมเดินเข้ามาเอาของเลยทุกคนไม่สู้ด้วยเดินเข้ามาหยิบชิวๆเลย ไมโครเวฟเอ้ยไมโครเวฟก็เอาไปตกแต่งได้เหมือนกันนะเว้ยเออดีว่ะการทำอาหารแล้วก็ไม่ได้มีแค่หม้อต้มอย่างเดียวไงตรงนี้เป็นบ่อตกฉลามเราอาจจะต้องมาตกหาแมงกะพรุนที่นี่หรือเปล่าโอเคผมเจอกล่องทองครับ หุยเอา เจอของดีว่ะนี่มันของแรงเลยนี่ว่ะวิ่งกลับบ้านก่อนเลยครับ โอ้โหร้านอาหารโคตรเท่ทุกคนไมโครเวฟออกมาเดี๋ยวเราต้องใช้ครับ โอเคด้านในนี้จะดูคับแคบหน่อยทุกคนแต่ว่าเราเป็นร้านเริ่มต้นเลยครับมันก็ต้องแบบนี้แหล้วเนาะและผมก็จะเอาไมโครเวฟมา นี่คือที่ทำอาหารอีกอันนึงของเรามันต้องมีอันนี้ด้วยปึ๊บเอามามีไมโครเวฟแล้วก็ต้องมีแบบว่ากำลังทำอาหารอยู่ไงนี่กำลังทำเลยเดี๋ยวผมจะต้องทำรั้วเพิ่มละเฮ้ยหรือว่าควรจะทำกระสุนก่อนวะทำกระสุนก่อนดีกว่าเราได้ฟาร์มง่ายๆ ทุกคนเห็นเก้าอี้แบบว่าเยอะๆป่ะ เก้าอี้ตรงเนี้ยมันเยอะมากเห็นป่ะ เดี๋ยวผมจะเอาพวกลัทธิมานั่งครับ แต่ว่าเราต้องรอลัทธิมาก่อน ตอนนี้ผมเอามันเผาทิ้งไปหมดแล้ว แล้วก็ตรงเนี้ยเปิดโล่งไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยปิดทีหลังนะครับ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าร้านอาหารของเราเนี่ยเริ่มที่จะใกล้สำเร็จแล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะต้องทำเมนูอาหารอื่นๆเนี่ยเอามาวางบ้างแล้วทุกคน ได้เวลาที่ผมจะทำอาหารทะเลแล้วกัน ใช้ปลากับอะไรก็ได้2อัน แครอทเลยครับ แล้วก็ปลา1ตัว ทำเลย ไหนดูซิว่าอาหารทะเลเป็นยังไง โอ้ <laughs> ใช้ได้เว้ย ซุปปลาทะเล มันปลาทะเลยังไงวะ มันปลาทะเลยังไง มันปลาในป่าไม่ใช่เหรอวะทุกคน เดี๋ยวผมทำอีกอันนึง 2ถ้วย อันเนี้ยผมวางไว้บนโต๊ะนี้เลย ซุปใหญ่มาก อันนี้กินด้วยกันนะ 4 คน 4 คนกินด้วยกันครับ มีเมนูอะไรอีก ซุปฟักทองครับ แครอท2อัน ฟักทอง1อัน โอ้โห ซุปฟักทองสวยมาก วางไว้ตรงนี้ครับ ซุปฟักทอง ทำเค้กแครอทก่อนดีกว่า อ๋อ เค้กแครอทก็คล้ายๆเค้กปกติ แต่ว่ามีความเป็นส้มๆ เป็นแครอทเข้ามา มีความส้มๆนิดนึง เห็นไหม ตรงนี้เริ่มสวยแล้วทุกคนดู มีความเป็นร้านอาหารนะเว้ยตรงนี้ เฮ้ย แต่ร้านอาหารยังไม่มีเก้าอี้ให้แบบให้ผมนั่งเลยอ่ะทุกคน ยังไม่มีเก้าอี้ผมนั่งพักเลยครับ เดี๋ยวต้องไปซื้อที่ลุง เดี๋ยวรอก่อน เหลือเมนูอะไรอีก ผมทำไปหลายอันแล้วตอนนี้ เดี๋ยวผมทำสเต็กครับทุกคน เดี๋ยวไปล่าเนื้อเพิ่มก่อน เรียบร้อยสเต็กมาแล้ว หยิบมาวางนี่ครับ เฮ้ยสวยมากทุกคน ร้านอาหารของเรา จานนี้เราจะเอาไว้ที่นี่ครับ ดูดีดูดี เสื้อเหล็กเยี่ยมครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปฆ่าแมมมอสด้วยนะเว้ย เตรียมกระสุนไปเยอะๆครับ นี่คือลูกค้าเราผมขอวางไว้ตรงนี้ โอเค นั่งนิ่งๆ อย่าดิ้นเยอะ โอเคแล้วแบบนี้ ดูดีดูดีดูดี เอ้ยทำไมนั่งเงี้ย นั่งฉีกขาทำไมวะ ไม่สุภาพเลยวะ วันนี้ผมจะไปล่าซี่โครงแมมมอสครับทุกคนครับ การที่เราจะไปล่าซี่โครงแมมมอสได้เราก็ต้องหาหัวจิ้งจอกก่อน เพื่อกันหนาว เราก็ต้องล่าจิ้งจอกครับ ตอนนี้เรายิงเรียกมันมาทีเดียวใช่ปะแล้วเดี๋ยวมันจะโดนอันนี้ครับ เน่เน่เน่ทุกคนดู มาบเข้าให้ มาบเข้าให้ drop มา1อันเยี่ยมครับ ใกล้และใกล้และ drop อีกแล้ว คืนนี้สงสัยผมต้องนอนที่นี่แล้ว โอเค ขึ้นเลย นอนที่นี่ได้ปะวะ กูจะขึ้นได้ไหมเนี่ย ชิบหายเลยครับ หนีด่วน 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 เกือบตายเมื่อกี้หนาว วิ่งไม่ออก โอ้โห ร้านของเรามีลูกค้าอยู่เยอะดิ กินข้าวก่อนครับ โอเค เดี๋ยวผมทำซุปกินก่อน เป็นซุปปลาทะเลครับ เนื้อปลาของลูกค้าผมเอามากินหมดแล้ว เฮ้ย มีลูกค้ามาทุกคน โอ้ ลูกค้า โอ้ นั่งก่อน นั่งก่อน ไม่นั่ง มายืน มาแอคแล้วแบบนี้ มาร้านผมแต่มายืนไม่นั่งไม่กิน สงสัยจะมาจากร้านข้างๆแหละ ไม่ได้เรื่องแบบนี้ ไปล่าแมมมอสต่อดีกว่า ไอตัวนี้ ไอตัวนี้ drop ไปครับ หมวกจิ้งจอก เราจะได้เข้าไปล่าแมมมอสกันนะ เรียบร้อยพร้อมเลยครับ ตอนนี้ผมเจอหมี ยังไม่เจอแมมมอส แมมมอสจะอยู่ตรงปราสาทน้ำแข็งครับ ผมต้องตามหาปราสาทน้ำแข็งให้ได้ก่อน ผมเจอแมมมอสแล้ว เรียกมาเลย นอนมาเลยครับ แมมมอสตัวเดียวก็ได้ซี่โครงเยอะแล้วมั้งใช่ปะ เฮ้ย โอ้ นึกว่าไม่ได้ โอ้ ถ้าไม่ได้นะยังเซ็ง ยังดีว่าได้2อันนะ เอาเนื้อไปด้วย ไปทำสเต็กครับ แล้วก็คืนนี้มืดแล้ว เดี๋ยวผมหลบที่นี่ก่อน ใกล้บ้านกูขนาดนี้กูกลับบ้านเลยก็ได้ปะโอเค ได้เนื้อแมมมอสมา2อันเราทำอะไรได้วะ บาร์บีคิวครับ ซี่โครงบาร์บีคิว ความสามารถนะครับ ถ้าเรากินไปนะ มันจะเพิ่มความหิวเนี่ยเยอะมากนะครับ แล้วก็เพิ่มเลือดด้วย เวลาเราจะเลือดน้อยเนี่ย กินเพื่อฮิวได้ โอ้ ตรงนี้เราได้เค้กครับ เฮ้ย ของหวานเราไว้ที่นี่ดีกว่า ของหวานเราวางที่นี่ครับ ซี่โครงบาร์บีคิว เอาซี่โครงมากับแครอท2อัน ใส่เข้าไป โอ้โห อุ้ย อุ้ย น่ากินมาก เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป ผมจะมาวางที่นี่ วางไว้โต๊ะละ2เมนูพอ มาทำกันอีก2อันครับ วางตรงไหนดีวะ โต๊ะนี้เลยกัน เดี๋ยวเราค่อยไปหาเก้าอี้มาวางตรงนี้อีกอันหนึ่ง จาโอเจลลี่เนี่ย มันคืออะไรวะ เดี๋ยวเราต้องลอง craft ดูนะครับ ผมต้องการนะ ตอนนี้ผมต้องการแค่เก้าอี้เยอะๆเท่านั้นเลย นี่ไง เยี่ยมเลยครับ ต้นไม้ไปตกแต่งด้วยเก้าอี้ของผมเอง แล้วก็รั้วด้วยครับ ป้ายด้วย โอ้โห ซื้อครบเลยว่ะรอบนี้ เก้าอี้ผมก็ขอวางตรงนี้เลยกันนะ ด้านในนี่เอาไว้แบบว่าเวลาไม่มีลูกค้าแล้วก็มานั่งพักด้านในครับ อันนี้ป้ายบอกทาง นี่แหละ สวยงาม เฮ้ย นี่มันโคตรจะร้านเลยทุกคน แต่ว่าเก้าอี้เนี่ยขาดไป2ตัว 3ตัวนะเว้ย เดี๋ยวเราค่อยหาเพิ่มได้ ในเรื่องของการตกแต่งเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคแล้วตอนนี้ เหลืออย่างเดียวก็คือปิดรั้วด้านหลังนี่ครับ และก็ออกไปตามหาแมงกะพรุนมาให้ได้ครับ ภารกิจของเราก็จะสำเร็จนะทุกคนนะ เท่านี้หลังร้านของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ เรียบร้อยครับ โอ้โห สวยมาก หลังร้านของเราเวลาไม่มีคนแล้วก็มานอนพักผ่อนตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมค่อยพาไปดูแบบครบๆตอนสุดท้ายนะทุกคนนะ ตอนนี้เนี่ยภารกิจสุดท้ายก็คือหาตกแมงกะพรุนให้ได้ หรือว่าผมจะไม่ต้องไปบ่อฉลามวะ เราอาจจะได้แมงกะพรุนจากที่นี่เลยหรือเปล่า ดูเหมือนว่าจะไม่ว่ะ เฮ้ยได้ว่ะ โอเค สุดยอดกลับเลยครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปบ่อฉลาม เสียเวลาอัพเบ็ดด้วย ง่ายดายกว่าที่คิด แมงกะพรุนเราดูสูตรแป๊บหนึ่ง แมงกะพรุนกับอะไรก็ได้2อัน แครอท2อันและแมงกะพรุนแล้วกัน มาครับ จาโอเจลลี่ อ๋อ มันคือเยลลี่ในโหลนั่นเอง วางไว้นี่เลยครับ ของหวาน เอาแมงกะพรุนมาทำเยลลี่ น่ากินมากครับ buff ของมันก็คือ ตอนกินไปนะครับ จะ heal เลือดเต็มเลยนะครับ แล้วก็จะได้ boost speed เนี่ย 5 นาทีเลยครับ โอเค ตอนเนี้ยทุกคนภารกิจผมสำเร็จไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูร้านกันว่าร้านเรามีอะไรบ้างนะทุกคนนะ นี่ครับเข้ามา เก้าอี้มีไม่ครบ <laughs> เก้าอี้มีไม่ครบไม่เป็นไรไม่เป็นไร แบบว่าเฮ้ยเก้าอี้มันก็ต้องมีขาดกันบ้างนะ เข้ามาครับ มีโต๊ะ4ตัวนะครับ รับลูกค้าได้หลายคนเลย ตอนนี้มีลูกค้าอยู่ 7 คน คนนี้นั่งคนเดียวครับ เข้ามาคนเดียวกำลังกินซี่โครงบาร์บีคิวอยู่ อุ้ยผมนั่งกับเขาด้วย รักกันครับ นั่งกอดกันเลย ตรงนี้ก็เป็นอาหารที่รอเอาไปให้ลูกค้านะครับ โซนของหวานจะเป็นตรงนี้ครับทุกคน เดินเข้ามานี่เป็นป้าย ป้ายอะไรก็ไม่รู้ มีมาทำไมก็ไม่รู้เดินเข้ามาตรงนี้เป็นที่ทำอาหารครับตรงนี้ เดินเข้ามาอีกหลังร้าน อันนี้จะเป็นโซนหลังร้านเลยครับ ก็จะมีตู้เย็นนะครับ เอาไว้เก็บของสดนะ ชั้นวางของพวกนี้จะเอาไว้ น่าอะไรอ่ะ มันกระต่ายดิ นี่มันวัตถุดิบ เฮ้ย วัตถุดิบสดๆครับทุกคน โอ้ยดีเลย ทุกคนก็ได้เห็นแล้วนะว่าร้านผมเนี่ยใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพขนาดไหนครับ มันยังเดินได้อยู่เลยครับ ตรงนี้ก็เป็นไมโครเวฟครับ เอาไปทำอาหารได้ด้วย นี่แหละทุกคน จบไปแล้วครับ กับการเปิดร้านอาหารด้วยคลาสเชฟครับผม ก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสนุกนะคลาสนี้ ผมชอบเลย คือมันมีอาหารหลากหลายดูทุกคนดูดิ โอ้โห ดูซี่โครงบาร์บีคิว โอ้โห น่ากินไหม นี่มันซี่โครงช้างแมมมอสส่งตรงจากในป่าเลยเว้ย นี่แหละความสนุกของการทำอาหารเว้ย ลองคิดภาพว่าไปกันหลายคน แล้วเราก็เล่นคลาสนี้ แล้วเราก็เอาคลาสเนี่ยคอยทำอาหารอยู่ที่บ้านให้เพื่อนอ่ะ โอ้โห อย่างเท่ครับ แล้วถ้าเราทำเป็นร้านอาหารแบบนี้ด้วยนะ โอ้โห อย่างเท่ครับทุกคน เฮ้ย ลูกค้าเป็นลม เฮ้ย ลูกค้าเป็นลมครับทุกคน เฮ้ย แย่แล้ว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  ไป จะให้ลูกค้าเป็นลมในร้านไม่ได้ครับ ร้านเราจะดูไม่ดีนะ โอเคทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับ คลิปนี้ก็ bye bye ครับ